ส่วนของบริเวณนี้จะเป็นป่าโปร่ง เดินสบายๆอากาศร่มรื่นดี ตรงนี้เป็นลำห้วยเล็กๆ มีปลา อะไรไม่รู้ <laughs> มีปลาตัวเล็กๆอยู่พาเดิน ไปไหน
กอกน้ำเอาไปกินอ่ะ
อ๋อกอกน้ำ
กอกน้ำไปกินได้อ่ะ
น้ำในห้วยสะอาดสามารถนำไปรับประทานได้
ยกเว้นในจะมีกิน
อ๋อ
<laughs>
โอ้
เฮ้ยมันถึงไม่มันน่า
อืม อ๋อ
มาแล้วนี่เดี๋ยวดูเขา พอเลยที่ เนี่ยไม่ผีเนี่ย เนี่ยจะเหมือนไม่ซักอะ
อืม
ไปเนี่ย ฮะ ใหญ่ขึ้นจะแตกกิ่งก้านยากแล้ว ไอ้ที่มันคุ้มไว้อะ
ต้นอะไรนะ
อันนี้เต๋า
อ๋อต้นตาลอ๋อ
อันนี้ก็
อืม
แล้วมันต่างกันตรงไหน
นี่มีหนาม
มาขึ้นคู่กันนะ
โอ้
อันนี้ใบคนละอย่าง
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อเออว่ะอ๋อ เปล่า
ตาลกับกอกนะ
ต้นใหญ่
อืม
อืม
ต้นไอ้นี่มันใจเหมือนไอ้ต้นไม้ชนิดอื่นนะ หน่วยจะอยู่บนบุ่น
อืม
แล้วก็จะออกช่อมาเรื่อย
อ๋อไอ้ตรงลูกดำๆนี่กินได้ไหมครับ
ๆได้ที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวนะ
อ๋อได้นะ อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าไปจับคัน
อ้าว
อืม <laughs> ถ้าเดินก็สบายหน่อยเนาะไม่เหนื่อยมาก เออหิวเรื่อยๆถ้าขึ้นเขาแบบเมื่อกี้จะเหนื่อยหน่อย
โอ้ให้ ก็โตพอดี
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ายมะค่าเสมาเนาะอ๋อ
ชื่อต้นไม้เหรอคะ
นั่นน่ะ
ต้นห้าพระองค์เนี่ยเนาะ
นั่นน่ะ
ไปไหน
บางตีนะหักโอ้ไง
ไงเหมือนกับมะค่าเสมาเลยจ้ะ
ถ่ายได้ไม่หมดมันสูงมันใหญ่
ต้นไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ
ถ่ายเลนส์ไวไม่ถ่ายไม่หมดนะ
ไม่ถึงอ่ะ
เอยืนเทียบต้นไม้หน่อยจะได้มีวัดขนาด3 2โอเค
งงค่ะ
อยู่กับเขาปากเขา
แต่ที่สูงขึ้นเยอะแค่ไหนในแดงงานเนี่ย
เนอะ ไปไหนวะ ฟอร์ม เดินไป พะเยาบ้านอยู่พะเยา เดินมาให้ได้เจเดินไปเสียเดียว โอ้โห
ลองลองลื่น สะดุดล้ม
กระโดดใส่ของเหรอ แต่เป็นเกมิกเลย
ต่อไปเราจะขึ้นเขากันอีก พอสมควรสูงมากครับ สูงชันพอสมควร อ๋อนี่ใกล้ครึ่งแล้วเนี่ย ครึ่งทางแล้ว อืม
อะไรแบบขึ้นชื่ออะแล้วเหมือนหน้ามันจะคุยไปไม่ได้เลย
หินย้อย
ต้นตัวนี้นะ นั่นเลย
เห็นไหมเนี่ย
น้อยเดียวเหรอ
เปลี่ยนเลน
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
มันเป็นเลนไกลอ่ะ ตรงใกล้พอได้เลยอ่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้เหนื่อยไหม
มันก็เบรกพักกันไม่เลย
ไอ้ยะ
เป็นเลนกลาง
นิดหนึ่งไม่เหนื่อยเลย
ฮะ
ไม่เหนื่อยเลย
คนเล็กอ่ะไม่อ้วนเลย แต่นี่
มันเป็นใกล้ๆอยู่
เดียว แต่ว่าหมอผมไม่รู้นะ
ได้มาหลายปีแล้ว
วันนี้เราพามาที่ อะไร บ้านแม่สาน พามาดูรอยพระพุทธบาท แล้วก็ค้นหาถ้ำที่คนที่นี่เขาบอกว่ามีถ้ำแล้วก็มีรอยพระพุทธบาทอยู่ แต่เราก็กำลังค้นหากันอยู่ <laughs> ยังไม่เจอ ตอนนี้เราอยู่บนเขา ภูเขา
สูงมาก
ทางค่อนข้างชันนิดแล้วก็ค่อนข้างรกเพราะว่ายังไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยครับแต่หมดแรงซะแล้ว ผ่านไปครึ่งวันแล้วยังไม่เจอรอยพระพุทธบาทเลย
อันนี้พูดอะไรหน่อย
พูดอะไรอ่ะแรงศรัทธาเดียวที่พยายามขึ้นมาให้ได้คือจะมาบูชารอยพระพุทธบาทอะค่ะ เนาะยังไงก็ต้องเจอ
เขาบอกว่าจะเจอ ก่อไฟแคมปิ้ง
เนาะ ภาวนาไม่เหมือนเลย
นี่แผ่นหินใหญ่ๆเลย
ขอให้เจอ น้องเอาพวงมาลัยมาด้วย
ไหน เออนี่หรือเปล่า
โอ้
ตอนนี้ที่ เหลือง
สวยมาก นิ้วใช่แล้วแหละ นิ้ว
ตาวุ่นจะเอี่ยว
ไม่เห็นนิ้วชัดเท่าไหร่
แต่ก็แค่นี้แหละ
แล้ว
ค่อยถนัดมือเลยอะ
ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะคะสำหรับรอยพระพุทธบาทนะคะ ซึ่งอยู่ในหุบเขานะคะในบ้านแม่สานตำบลแม่สามอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรอยด้านขวานะคะ รอยเท้าด้านขวา ความยาวไม่น่าจะเกิน1 เมตรนะคะ ตรงบริเวณของรอยเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ว่า รอยของนิ้วเท้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเลือนไปค่อนข้างมากแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นการคิดไปเอง จะเหลือนิ้วเท้านิ้วหัวแม่เท้าอยู่นะคะ ซึ่ง จะเห็นได้ลางๆ แล้วก็มาเตรียมมาครบคนพอดีเลย
มา
สี่คนน้องแต่น้องบ่ฮู้ว่าใครมาห้อง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้จะเข้า หน้ามันก่อน
มานั่งทางนี้ อันนั้นร้อน
ห้องไฟ
แน่
ไปแล้ว
เนี่ยมีหินใหญ่เป็นแลนด์มาร์คให้ด้วย
ฮะอะไรนะ
เนี่ยมีหินตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คว่ามาถึงแล้ว
ต้องถ่ายรูปใช่ไหม
เหมือนเขาไอ้คิชกูฏอ่ะ
ใช่ไหม
ที่มีหินก้อนในหินใหญ่เนี่ยนี่ก็มีเหมือนกันเนี่ย
เราของเราก็มีนะ
เนี่ยมีเหมือนกันเนี่ยมีเหมือนกันเลย
อ่ะพี่พร
แลนด์มาร์คเราก็มีแต่เราธรรมชาติมาก
ก็ดีไงของเราบริสุทธิ์ของเขาไม่บริสุทธิ์แล้ว
จ้ะขอบใจ
ของเขาเห็นไหมทะเลาะกัน
มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์กันเนี่ย
เพื่ออะไรอะทะเลาะทำไมไม่เข้าใจ
ทีละคนใช่ไหม
ของเอ้ย
เดี๋ยวได้ถ่ายรูป
ของเอ้ย เอ้ย
แน่นอนมาก
ก็
ผีแน่นอนมาก
โอ้ยไม่ใช่
<laughs>
ตรงนี้นะครับ
3 2เดี๋ยวมืดไปนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง พอดีปรับอันนี้ ในซ้อนน่าเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะมันต้องเป็นถ้าเป็นแนวซ้ำๆมันน่าจะเป็นแนวยาว ซ้อนเป็นรูปรอยเท้าก็แปลก
น้ำมันไหลสุดๆเลย